อ่ะ คลิปนี้มาดูการติดตั้งแบบละเอียดอ่ะก็ไม่ถือว่าละเอียดมากก็พอดีน้องได้รถมาคันหนึ่งอ่ะมาดูครับ ตัวนี้ กล่องตัวนี้มีอยู่สี่เส้นนะ มีอยู่สี่เส้นก็ทำมาเยอะอยู่ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับที่รหัส ที เอ สี่ นี่ก็คือใช้สำหรับกล่องแท้ถ้า ที เอ เอ็ม สี่ ใช้กับกล่องเทียม ที เอ สอง สอง สองจังหวะ ที เอ สอง เอ็ม ก็คือสองจังหวะเทียมก็จะมีรหัสบอกก็สามารถทักถามได้ก็สายไฟมีสี่เส้นมีหน้าที่บวก อันนี้บวกผมไปต่อเข้ากับสีน้ำตาลเนาะเวลาเปิดสวิตช์ไฟมันก็จะวิ่งเข้าถ้าเป็นยามาฮ่า อันนี้ก็ลบ อ่าผมก็จะเขียนบอกแหละลบ บวก เส้นนี้สีน้ำเงินส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำเงินทุกกล่องเลยนะครับเข้า puncher ยามาฮ่าต้องเข้า puncher ถ้าเป็น Honda เข้าคอยได้ อีกเส้นหนึ่ง ก็จะเข้าตรงตำแหน่ง <coughs> อันนี้ อ่ะกล่องแท้เข้าตำแหน่ง puncher ถ้าใช่ก็จะอยู่ตรงนี้ อ่าหันหันหลังขึ้นแล้วหันหน้าขึ้นแล้วก็อยู่ตรงสายสีน้ำเงินนี่นะครับ อันนี้สายไฟย่อของลูกค้ามีแล้ว กล่องไฟแท้ของลูกค้ามีแล้วไม่ใช่ลูกค้าหรอกก็คือช่างนี่แหละครับ อ่าส่วนปั๊มติ๊กนอกถังติดตั้งยังไงมาดู อันนี้ผมเขียนว่าจะเป็นบวกเป็นลบ หันหันนี้ไปทางหัวฉีดนะครับมีบวกมีลบคำว่าบวกหมายถึง เมื่อเราถอดสายออก เปิดสวิตช์กุญแจเมื่อวัดดูจะมีไฟเปิดจะมีไฟสิบสองโวลต์ตลอดเวลาเส้นนี้จะเป็นสายสัญญาณนะครับไม่ใช่ลบนะเป็นสายสัญญาณ มันก็ลบนั่นแหละเพียงแต่กล่องจะสั่งต่อลบให้ ให้เองก็หมายถึงว่าลบสัญญาณนั่นแหละครับ นะตำแหน่งนี้ อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะตัวนี้ก็จะเป็นบวกอยู่ฟันนี้ อ่าฟันฟันซ้ายสุดก็จะเป็นฟันสัญญาณครับเป็นสัญญาณ อ่าจะอยู่ตรงนี้ อ่ามาดูตามสเปคตัวนี้ การติดตั้ง ตัวนี้สายมาจากก๊อกน้ำมันเหมือนเดิม ก๊อกน้ำมันก็ยังใช้เหมือนของของเดิมอยู่ อันนี้อาจจะรั่วนะนะครับอันนี้ของเดี๋ยวไปจัดการเองมันรั่ว ไอ้ก๊อกนี่ก็รั่วแต่ว่าก๊อกดูก็ยังใช้งานเหมือนเดิม ก็ยังเสียบเหมือนเดิมคอเดิมนะครับคอหลีดเดิม อ่าเข้ามายังตรงนี้ของปั๊มติ๊กนอกถัง ฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่งเป็นท่อหายใจ ท่อไหลกลับถังนั่นแหละครับ แต่เดี๋ยวจะไปเก็บรายละเอียดเองอันนี้ผมมีหน้าที่ดูให้ อันนี้สายหัวฉีด ที่ออกมาฝั่งนี้เข้าหัวฉีดอันนี้สเปคนี้ลิ้น ลิ้นร้อยสิบไอสเปคตัวนี้ ลิ้นเวฟร้อยสิบไอเดิมร้อยสิบไอตัวแรกนะฮะแล้วก็หัวฉีดเดิม หัวฉีดนะหัวฉีดเป็นของร้อยสิบไอ เอส ซี ฝาครอบก็จะเป็นฝาครอบเล็กหัวฉีดเล็กนะฮะ ก็ไม่มีอะไรแค่นี้แหละเส้นนี้ก็พวก คอยไม่ว่าจะเป็นคอย puncher จานไฟมัดไฟอะไรเป็นเดิมหมดนะครับถอดแค่คาบูออกใส่ลิ้นนี่ก็พอละ แล้วก็ใส่ปั๊มเข้าไปก็จบแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะอันนี้ก็เข้าใจนะครับการต่อ บวกลบเข้า puncher ยามาฮ่าเข้า puncher ก็จะเข้าสายสีน้ำเงินขาวนะครับ จะมีสีขาวแดงกับน้ำเงินขาวให้เราเข้าสีน้ำเงินขาว อีกฝั่งหนึ่ง ออกไปยังสายตำแหน่งเข้ากล่องกล่องตำแหน่งของ puncher นั่นแหละฮะอันนี้กล่องแท้เอามาสตาร์ทเครื่องดู ก็ถือว่า ของไม่สมบูรณ์ถือว่าสเปคสเปคนี้ก็จะพอดีเลยฮะ อ่าหัวฉีดเดิมลิ้นร้อยสิบ อ่า เห็นไหมครับรอบก็จะ ก็จะได้สูงสุดเหมือนกัน ส่วนตัวนี้คอย สายคอยเราเอาสัญญาณไปทำ ไปทำระบบเจ็ตได้นะฮะสัญญาณเจ็ตระบบเจ็ตมันจะมีกล่องอีกตัวหนึ่งสำหรับระบบเจ็ตให้รอบ หมื่น up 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 เลยทีเดียวเดี๋ยวจัดการระบบเจ็ตให้แต่นี่รถบ้านๆนะฮะคอเล็กๆอยู่ คอเล็กๆอยู่ก็จะประมาณนี้แหละอันนี้สำหรับซื้อกับข้าว สเต็ปใช้งานไม่รวน สีขี่ประหยัดซื้อกับข้าวนะครับนี่เราการติดตั้งคร่าวๆ หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับก็สามารถถามเข้ามาได้ครับผม อันนี้สเต็ปของแท้ อุณหภูมิเราจะใช้ R หลอกนะฮะ อุณหภูมิเรา มันมีตัว R ใส่หลอกเอาไว้ เห็นไหมเห็นเห็น R ตัวนี้ไหมฮะผมใส่หลอกเอาไว้ หลอกเอาไว้ไม่ต้องไม่ให้ไฟมันโชว์ แค่นั้นแหละครับสายไฟย่อลูกค้าก็มีเอง อ่าสายไฟ ย่อตัวนี้ ทำง่ายๆนะครับคลิปหน้าผมจะพาทำสายไฟย่อแบบละเอียด อ่าแค่